สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วกับนาย JokerKing ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ วันนี้จะมารีวิว mini patch ของ Marvel Future Fight สองจุดสี่จุดศูนย์ นะครับ mini patch มีอะไรเข้ามาบ้าง ตัวแรกเลยนะครับผมก็คือ tier สอง Carnage ทักษะความสามารถ อันนี้น่าตื่นตาตื่นใจมากครับ เมื่อใช้ skill Insanity Strike หรือ skill หกดาวนะครับผมก็คือจะเพิ่มความเสียหาย skill ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ค่าความเสียหาย skill เพิ่มอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีอมตะ หก วิใช้ได้อีกภายใน สาม วิ สรุปคือถ้าเกิดว่าการ์ด cooldown เยอะๆก็อมตะรัวๆครับ ตัวนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว Carnage กันนะครับ ส่วนตัวอื่นๆอีก สี่ ตัวนะครับผม จะเป็นแก๊งแมงมุมทั้งหมดครับ ตัวที่สองก็จะเป็นซิลตัวนี้ผมยังไม่ได้อัพขึ้น tier สองนะครับ bio ไม่พอ ซิล tier สองก็อ่าการันตี dodge หรือหลบหลีกการันตีแน่ๆนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความเสียหาย critical สามสิบเจ็ด อัตราการ critical สี่สิบสอง นะครับ ก็ตามนี้ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สาม Spiderman ไมค์โมราเลสนะครับผม ตัวนี้ skill Ultimate Spiderman การันตี dodge ตัวนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับ Spiderman ตัวแรกนะครับ แต่ว่าที่เพิ่มเข้ามาก็คือค่าความเสียหาย skill กับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้า กับ สามสิบสอง นะครับ ที่สำคัญที่ peak สุดก็คือโจมตี Super Wildlife เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์พวก Thanos พวก World Boss นี่โดนตบนี่ง่อยๆเลยครับผม ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สี่ตัวไหนวะตัวที่สี่นะครับผม ตัวที่สี่อ่า Spider-Gwen ครับผม Spider-Gwen ก็คือ skill Web Warrior นะครับผม อันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกับ Sharon Rogers ที่ถือโล่และหอกนะครับ ก็คือเป็นพวกสายสะสมพลังงานนะครับ แล้วก็มีการันที่สำคัญก็คือมีการันตี dodge สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หลบรัวๆอันนี้ครับ ตัวสุดท้ายตัวที่ห้าครับผม ผมเพิ่งทำ tier สองเมื่อกี้นี่เอง Carnage ตัวนี้สายนักวิ่งนะครับ บวกความเร็วทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์หมายถึงว่าความเร็วในการเคลื่อนไหวกับความเร็วในการโจมตีนะครับ แล้วก็บวกโจมตี skill ปกติ อ่า แล้วก็เพิ่มมาอย่างคือไม่สนอัตราการหลบหลีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม พวกหลบหลีกนี่โดน Venom ตบได้ง่ายๆ แต่ skill ของ Venom ไม่ค่อยมีอ่าอะไรที่หวือหวาเท่าไหร่ครับผม ไม่ค่อยมี skill หลบสักเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวนี้เรามารีวิว Carnage tier สองกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง World Boss วันนี้วันอังคารนะครับผม เป็นวันของ Black Dwarf ก็ผมจะใช้ทีม Spiderman นะครับผม โดยให้ leader เนี่ยคือ Venom วี อาร์ Venom นะครับผม เวลา debuff ลบลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์จะได้โดนเด้งเลือด อ่า แป๊บเดียวหายนะครับ ต่อไป Carnage ต่อไปก็ Spiderman นะครับ สามตัวเราก็จะได้ buff ทั้งหมด สี่ ช่องนะครับผม การกลับคืนชีพของ Carnage พี่น้อง Symbiote Carnage ผู้น่ากลัว แล้วก็ฮีโร่หกดาว สามตัวนะครับ โดยคลิปนี้นะครับจะรีวิวการตีก็คือ Carnage เป็นหลักนะครับ ส่วน Venom ก็อย่างที่บอกว่าไม่ค่อยมี skill ฟรีเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวจะเอามาวิ่งโชว์ครับว่าเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะไหมนะครับ เลือกสไตรเกอร์แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค ขออนุญาตปิดเสียงระหว่างการต่อสู้นะครับ จะได้อธิบายในคลิปทีเดียว ก็เริ่มมาก็เปิดตัว Carnage อ่า เปิดตัว Venom ก่อนนะครับ Venom ก็อ่ะจัด skill หมู่ไปหนึ่งที ไม่มีอะไรครับ Venom มันไม่มี skill ตีฟรี มีก็อันเนี้ยครับ แล้วก็หนีนะครับผม เนี่ยครับ อย่างนี้ Venom นะครับผม แล้วก็วิ่งหนี คือ Venom มันก็ได้แค่นี้ครับ ส่วนวิ่ง อ่า วิ่งเร็วขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เท่าที่ลองวิ่งวิ่งดูก็เหมือนจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ วิ่งเร็วกว่าเดิมตุ้ยหนึ่ง เพราะปกติ Carnage มันไอ Venom มันวิ่งช้าอยู่แล้วนะครับ อ่ะ เรามาดู Carnage ตัวเอกของเราเลยดีกว่า นี่ครับ skill หกดาวอมตะนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูช่องอมตะ เห็นไหมครับ มีปุ่มอมตะเด้งขึ้น หกวินะครับผม อันนี้เลย ตามที่ cursor ผมขึ้นไปเมื่อกี้ เมื่อใช้ skill หกดาวนะครับ จะเพิ่มความแรงแล้วก็บวกกับอมตะหกวิปุ๊บ เสร็จปุ๊บเราก็ใช้ skill สามดาวนี่ก็มุดดินฟรีอีกนะครับผม ขึ้นมามันจะหมิ่นอยู่วินึง อ่ะ พอวินึงเสร็จเราก็ใช้ skill หกดาวต่อเนื่องนะครับ พอ skill หกดาวหมด อ่ะ เราก็มุด มุด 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 อ่ะ มุดพอหมดปุ๊บเนี่ยครับ มันจะหมิ่นอยู่วินึง ช่วงวินึงนะครับผม เราก็หกดาว ปึ๊บ อ่ะ แล้วพอหกดาวหมดเราก็มุด เนี่ยครับ ทำอยู่ประมาณเนี้ยครับ วน loop ปึ๊บ แล้วก็ไปวิ่งเก็บก้อนเนื้อก็จะได้เพิ่มเลือดนะครับ Carnage ค่อนข้างที่จะโกงอมตะเลยทีเดียวครับ ประมาณนี้แหละครับ ใช้อยู่สอง skill ครับ หกดาวกับสามดาวนะครับผม ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเลือดใกล้หมดก็มาวิ่งเก็บก้อนเนื้อเอานะครับผม แต่ก็เท่าที่ดูจากในคลิปจะสังเกตว่าเลือดไม่หมดเลยครับ ก็มันจะหมิ่นอยู่แค่วิเดียว ภายในวิเดียวบอสไม่น่าตบเราตายนะครับ นอกจากจะโดนระเบิด ระเบิดความโกรธของ Black Dwarf นะครับ ก็ใช้อยู่แค่นี้ครับ วนอยู่สอง skill มันก็อมตะรัวๆครับ อ่า อย่างที่เห็นนะครับผม ทีนี้ก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ อ่า ความสามารถต่างๆของเจ้า Carnage นะครับผมว่าทำไมถึงน่าอัพดียังไงนะครับ ตัวนี้ Carnage นะครับ เป็นสายแดง หรือสายประจันบานนั่นเองนะครับ สายประจันบานก็คือน่าจะมีประโยชน์ในการลง Guild War หรือ Alliance Battle นะครับผม ในรอบของวันวอร์สายแดง ส่วนเกียร์ต่างๆผมอัพยังไง อย่างที่เห็นนะครับผมโจมตีทั้งหมด ป้องกันทั้งหมด หลบหลีก ออฟบนสุดก็ เอช พี นะครับ สุดท้ายก็เป็นระยะเวลาการใช้ skill นะครับ จริงๆต้องรีเป็นความเสียหาย critical นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ปั้นนานนะครับ จริงๆเกียร์ที่สี่เป็นความเสียหาย critical จะดีมาก ส่วนเกียร์ที่สามเป็น เอช พี เพื่อให้เลือดเยอะๆ จะได้เร่งเลือดเยอะๆนะครับ แต่นี้ผมยังไม่ได้รีเพราะเพิ่งอัพ tier สองมันมาเลย patch mini patch ของเวอร์ชัน สองจุดสี่ศูนย์ มันเพิ่งอัพวันนี้ครับผม ตัวผมก็เพิ่งทำ tier สองนะครับผม ส่วนเกียร์ เกียร์นะครับผมไม่ได้ใส่อมตะเนื่องจากว่ามันมีอมตะอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับผมตอนใช้ skill หกดาวก็เลยใส่เป็นเด้งเลือดกับฟื้นฟูแล้วก็ไม่สนหลบหลีกนะครับผม ก็ดีขึ้นครับผม ทีนี้เซตหินผมเป็นตาเหี่ยวจริงๆอาจอยากจะรีเป็นกรูด I am Groot ด้วยซ้ำนะครับผม เดี๋ยวรอสะสมเงินอีกสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะไปรีกันนะครับ อันนี้ก็คือพูดถึงตัว Carnage Carnage ก็ skill นี้ครับผม Camouflage Strike ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ไม่ได้เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษ skill นี้ เวลาเราใช้ skill เนี่ยมันไม่ได้เขียนไว้ในเงื่อนไขนะครับ แต่ว่านี่สำคัญอยู่ตรงนี้ครับผม skill อ่า passive สี่ดาว เมื่อใช้ skill ที่สามดาวนะครับผม ก็คือจะใช้กับศัตรูนะครับผม ก็คือจะเด้งมันจะมีก้อนเนื้อโผล่มาที่เห็นตามพื้นนะครับ ถ้าตัวเราเองไปเก็บหรือพันธมิตรของเราไปเก็บที่อยู่ในทีมนะครับ ก็คือจะบวก เอช พี ให้ต่อก้อน ก็ของผมใส่เกียร์ฟื้นฟูเข้าไปด้วยนะครับผม เมื่อกี้ตอนเก็บก็อยู่ก้อนละ สองพันเก้าร้อย นะครับ สิบก้อนก็ สองหมื่นเก้าพัน แล้วเกิน เอช พี เข้าไปอีกนะครับ นับว่าโหดมาก ความสามารถอ่าอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดศัตรูไปเก็บเนี่ยจะลดความเร็วของศัตรูเป็นความเร็วทั้งหมดนะครับ ก็คือจะวิ่งช้าลงตีช้าลงนะครับ ค่อนข้างจะมีประโยชน์สำหรับตัว Carnage Carnage ก็ยังไม่มียูนิฟอร์มนะครับผม ส่วนเจ้า Venom Venom ก็ไม่มีอะไรครับ ผมอัพมาเพื่อเป็น lead เฉยๆนะครับผม ส่วน tier สองก็บอกตรงว่า ก็เอาไว้ พี เค หนุกๆนะครับ ตัวนี้ Carnage นะครับ หินก็ธรรมดาไม่ได้รีอะไร ส่วน skill passive ก็ไม่หวือหวาอะไรมากนะครับ แค่วิ่งเร็วบ้านแตกแค่นั้นเอง ส่วนตัวที่หลายๆคนรอคอยเจ้านินจาวิกแคนนะครับผม ผมขอเป็นคลิปหน้านะครับผม เพราะว่ารู้สึกยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ เนื่องจากวิกแคนเนี่ย พี วี พี โหดมาก เนื่องจากว่า skill ของวิกแคนเนี่ยมันมีอ่าทั้งตึงนะครับผม อ่าอย่างเงี้ยครับ skill สองดาวตึงนะครับผม ส่วนนี้ skill Dispel Zone ก็คือว่าทำให้ศัตรูเป็นใบ้นะครับผม อ่าหกดาวก็ skill ตึงอีกครับผม แต่มันใช้กับ World Boss ไม่ได้ เพราะงั้นเดี๋ยวขอรีวิวกับบอสตัวหน้าดีกว่าครับผม บอส Black Dwarf ไม่เหมาะมากๆใช้วิกแคนตีนะครับผม หรืออาจจะเป็นการรีวิว พี เค เพราะว่าวิกแคนเนี่ยจะโหด พี เค มาก Thanos นี่ขนมเลยครับผม เนื่องจากทำให้ Thanos เป็นใบ้ได้แล้วก็ทำตึง Thanos นะครับ แล้วก็ตบรัวๆนะครับผม ตัวนี้ปั้นไว้เสร็จแล้วทำ tier สองแล้วด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับผมอาจจะทำเป็นโจมตี พี วี พี ให้เพราะตอนนี้ พี วี พี ผมใช้หมดแล้วนะครับผม โอเค ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ที่รับชมครับผมสำหรับวันนี้นาย JokerKing ศูนย์ศูนย์เจ็ด ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ